สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วครับกับผมมานิตเทียเจริญนะครับ แต่วันนี้ก็จะมาบอกสูตรยาละลายไขมันในเส้นเลือดนะครับทำให้เส้นเลือดสะอาดปลอดโปร่งนะครับ ก็เป็นสูตรโบราณโบราณนะฮะที่จะหาทำกันได้ สูตรนี้ไม่มีขายนะครับต้องทำกันเอง นะฮะก็ที่เคยเห็นมานะครับ คนที่เป็นอัมพฤกษ์นะฮะยกแขนไม่ได้พอกินมาสักระยะหนึ่งยกแขนได้นะฮะก็ลองดูนะครับ สูตรนี้กันเส้นเลือดสมองตีบ เส้นเลือดหัวใจตีบนะฮะแล้วก็ชาตามมือตามเท้าเนี่ยมันกินไปกินไปกินไปแล้วมันก็ดีขึ้นหายนะได้นะครับ ซึ่งเรากิน ก่อนอาหารเช้านะครับ แล้วก็ก่อนอาหารเย็นครั้งละ1ช้อนโต๊ะนะครับ ครั้งละ1ช้อนโต๊ะก็อุปกรณ์ที่มีก็มีอะไรมั่งนะครับ ก็มี อันนี้ขิงนะครับ ขิงปอกเปลือกแล้วนะครับ แล้วก็มีมะกรูด นะฮะมะกรูดก็ กะกะเอานะ แล้วก็มะนาว นะครับวันนี้ลูก ไม่ค่อยสวย <laughs> นะครับ เพราะตอนนี้มะนาวแพง แล้วก็มีน้ำผึ้ง นี่น้ำผึ้งนะครับ แล้วก็มีโหล นะครับเดี๋ยวจะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆกัน แล้วก็เอามาใส่โหล เดี๋ยวจะดูตอนใส่โหลอีกทีนะครับ กะให้พอเท่าๆกันนะสามอย่างนะกะให้เท่าๆกัน คนที่ไม่ป่วยล่ะควรจะทำกินมันไม่มีอันตรายอะไรทำให้เส้นเลือดเราสะอาดเส้นเลือดเราปราศจากไขมัน เราจะได้ไม่ป่วยไม่อะไรนะ ตอนนี้ก็ หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวก็จะบรรจุ ตอนบรรจุนี่นะฮะก็ เอามาผสมกันก่อนก็ได้หรือสูตรหรือเอาผสมกันก่อนแล้วใส่หรือจะใส่เป็นชั้นๆๆก็ได้ แล้วก็ใส่น้ำผึ้งไป นะครับโหลอันนี้โหล ต้องจะให้ดีต้องลวกน้ำร้อนก่อนนะครับ เพราะว่ากันเชื้อรานะฮะเดี๋ยวจะมาบรรจุ ใส่มะกรูดแล้วก็มะนาวหน่อยนึง มะนาวหนึ่งก่อนแล้วก็เอาขิงต่อ มันจะได้ ทั่ว จะได้ ทั่วกัน แล้วก็เอามะนาวว่าง ให้โหลใหญ่หน่อยก็ได้นะแล้วแต่ ผม โหลที่มันล็อกได้นะ เวลากินนะครับ กินเนื้อไปด้วยได้นะ ไม่ใช่กินแต่น้ำอย่างเดียวเนื้อก็กินได้ รสชาติมันก็จะออก เปรี้ยวๆหวานๆ เอาให้หมดเลยเสียดาย พอใส่น้ำผึ้งไปแล้วสัก3 วันนะ3 วันก็กินได้ ไม่อยากเคี้ยวก็กินเฉพาะน้ำมันก็ได้ ครับอันนี้ก็เสร็จแล้วนะฮะเอาน้ำผึ้งใส่แล้วเดี๋ยวเราก็ปิดฝานะฮะปิดฝาแล้วก็ ตั้งไว้ในร่มนะไม่ให้ตากแดดนะ ตั้งไว้ในร่ม3 วันนะพอ3 วันก็กินได้นะครับกิน ก่อนอาหารเช้า1 ช้อนโต๊ะก่อนอาหารเย็น1 ช้อนโต๊ะเนื้อมันก็กินได้นะกินเนื้อร่วมไปด้วยอะไรเงี้ยได้นะลองดูนะครับเป็นสมุนไพรไทยที่เราก็กินกันอยู่แล้วนะไม่มีอันตรายอะไรนะครับก็กินได้นะครับป้องกันเส้นเลือดในสมองนะแล้วก็เส้นเลือดหัวใจแล้วก็ตามเส้นเลือดฝอยตามปลายมือปลายเท้าอะไรเงี้ยบาง คนที่เป็นเท้าชามือชาปลายมือชาเนี่ยแสดงว่าเส้นเลือดมันตีบมันตันไขมันไปอุดตันแต่ตัวนี้ช่วยได้นะมันจะลุไขมันลุทำให้เส้นเลือดเราสะอาดนะครับหัวใจเราก็จะเต้นดีเป็นปกติได้นะครับก็ลองดูนะครับ ยาโบราณครับอย่าลืมนะ เห็นว่าคลิปนี้ดีก็ บอกต่อไปได้นะครับ บอกต่อแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยขอบคุณมากครับ